สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่าน และก็กัลยาณมิตรนะคะ ที่เข้ามาชมเนาะ วันนี้ จะหา จะมาพูดถึงเรื่องอท่านสงสัยหรือไม่ว่า วิญญาณเนี่ย เขารู้รู้เขารู้จักหลวงปู่ดู่หรือไม่ เพราะว่า แต่ดิฉันสงสัยนะคะ เพราะว่าดิฉันอยู่เมืองนอกเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าเราเอาศาสตร์หลวงปู่ดู่มาสวดมนต์ให้กับวิญญาณที่อยู่เมืองนอกเนี่ย เขาไม่ใช่ศาสนาเราแล้วเขาจะน้อมรับ น้อมรับคำ น้อมรับบุญบารมีจาก จาก เราหรือไม่ที่เราสวดไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งจิตถึงปู่ว่าลูกอยากรู้ว่าเขารู้จัก ปู่หรือไม่แค่คะอะไรเงี้ย มีวันหนึ่ง ดิฉันขึ้นไปบนเขาเนาะบนเขาแบบที่สูงมากเลยเป็นบ้านแม่สามีแกอยู่ที่นั่น ก็เลย ก็เลยสวดสวดมนต์ตั้งแต่เริ่มไปแล้วนั่งในรถแล้วก็ จนขึ้นเขาลงขึ้นไปแล้วทีนี้ ก็เลยไปถึงบ้านแม่สามีก็ตั้งจิตเลยบอกว่า เนี่ยดิฉันไม่ค่อยได้มานะเจ้าคะอะไรอย่างเงี้ยถ้าพวกท่านถ้าพวกท่านเห็นแสงบุญบารมี จากการสวดของข้าพเจ้าบุญบารมีแสงแสง แสงจากหลวงปู่ดูจากการสวดของข้าพเจ้าขอให้พวกท่านได้มาน้อมรับเอาบุญกุศลนั้นด้วยนะ แล้วถ้าพวกท่านได้มาน้อมรับเอาแล้ว จงบอกข้าพเจ้าในความฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และทีนี้ คืนนั้น ก็เลย ก็เลยบอกเหมือนอย่างที่บอกค่ะบอกเขาว่าเราไม่ค่อยมาเราไม่ได้ค่อยมาที่นี่แล้วก็เมื่อมาแล้วก็เลยอยากให้เขามาน้อมรับเอาบุญตรงนั้น อืม ทีนี้ก็เลย ด้วยความที่อยากรู้ด้วยว่าเขาน่ะรู้จักหลวงปู่ดูไหมก็เลยขอหลวงปู่ว่าปู่คะ ขอให้ขอให้ลูกได้รู้ด้วยเถิดว่าวิญญาณที่นี่เขารู้จักหลวงปู่ดูไหมอะไรเงี้ยคืนนั้นก็เลยฝัน ฝันว่ามีคนเชิญไปบ้านหลังนึงเป็นบ้านของฝรั่งนี่แหละค่ะแล้วก็มีผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชายคนนึงผู้ชายน่ะนอนป่วยและอยู่บนพื้นน่าจะประมาณวัยกลางคนน่าจะสี่สิบ สามสิบห้าอัพถึงสี่สิบประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าเหมือนดิฉันน่ะไปยืนอยู่ในยืนอยู่ในบ้านเขาแล้วทีนี้ผู้มีผู้หญิงคนนึงน่ะประคองคอผู้ชายคนนั้นขึ้นมาแล้วทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็เลยยกมือไหว้ เหมือนเขาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาไม่ได้ขอจากดิฉันนะคะคิดว่าเขาน่าจะเห็นปู่และทีนี้เขาเห็นดิฉันแล้วเขาก็ยกมือไหว้แล้วบอกว่า เอ่อหลวงปู่ดูมาหลวงปู่ดูมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออแล้วฉันก็ดิฉันในในความฝันก็งงว่า นี่เขาเห็นหลวงปู่ดู จากจากเราจากเราที่ไปเนี่ยแต่เขาไม่ใช่ตัวเราแต่เห็นเป็นหลวงปู่ดู อืมแล้วก็เลยว่า เขาเขาเหมือนเขามาขอให้ให้ให้บุญบารมีของปู่น่ะไปส่งส่งจิตวิญญาณเขาในช่วงสุดท้ายเหมือนประมาณว่าเขาเจ็บปวดอะไรประมาณนี้ค่ะในความฝันนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อก็คิดซะว่าฟังนิทานไปเนาะคะก็คือ คิดซะว่าดิฉันเล่านิทานให้ฟังเนาะและทีนี้ เอ่อ และทีนี้เหมือนเหมือนปู่ไปโปรดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบารมีของหลวงปู่ดูไปโปรดเขาให้ให้เขาไปแบบ ไม่เจ็บปวดหรืออะไรยังไงเนี่ยค่ะไม่ยึดติดกับตรงที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากหลังจากที่ฝันนั้นน่ะตื่นขึ้นมาดิฉันก็เลยมาพิจารณาว่าอ๋อที่ลูกพยายามพร่ำถามว่า ฝรั่งเขารู้จักหลวงปู่ดูไหมเพราะว่าเขาไม่ใช่ศาสนาพุทธเราก็เลยมีความสงสัยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารู้จักหลวงปู่ไหมจากการที่เรามาสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้คำตอบวันนั้นว่าอ๋อฝรั่งรู้จักหลวงปู่ดูเหมือนกัน เออเหมือนแต่ว่า ขอเล่าย้อนไปนะคะตอนที่ตอนที่ดิฉันเข้าไปในบ้านหลังนั้นน่ะมันมี ฝรั่งอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลย อ่ามันเห็นมันเห็นเหมือนประมาณว่าเรามาบ้านหลังนั้นแล้วทีนี้มันก็ยืนหัวเราะก็คือ มันยืนหัวเราะเหมือนแบบประมาณ <laughs> เฮ้ๆๆแบบไม่ได้หลอกเราอะไรนะคะแต่ด้วยความที่ เอ่อเหมือนที่หลวงตามาเล่าให้ฟังนะว่าจิตบางจิตดวงจิตบางจิตดวงดวงจิตบางดวงดวงวิญญาณบางดวงมันไม่น้อมรับเนาะก็คือ เขาไม่น้อมรับมาก็ทีเขาก็เลยหัวเราะหัวเราะว่า อ๋อนี่เหรออย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละค่ะความหมายของบ้านเราเนาะแบบแบบหัวเราะว่า เออ ไม่เชื่อเนาะเขาก็คงไม่เชื่อใน ในในใน แสงบุญบารมีของของหลวงปู่ดูเนาะเขาก็เลยหัวเราะเยาะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยเข้าใจหลังจากที่หลวงตามาพูดว่าเออดวงบางจิตบางดวงจิตดวงวิญญาณเขาไม่น้อมรับเอาเขาก็ ไม่สนใจเขาไม่รู้จักบุญด้วยซ้ำไปเขาคงจะยึดติดกับสถานที่หลังจากที่ตายไปแล้วก็คงจะวนเวียนอยู่อย่างนั้นคืออาจจะมีความสุขที่อยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ดิฉันได้ได้รู้ว่า ผีเมืองนอกรู้จักแสงบุญบารมีของหลวงปู่ดูอันนี้ไม่ได้พูดถึงชั้นจาตุมนะคะไม่ได้พูดถึงชั้นเทวดาจาตุมในแบบต่างๆที่เรามองไม่เห็นแต่หมายถึงว่าวิญญาณเนี่ยวิญญาณผีมนุษย์ธรรมดาของเรานี่หลังจากที่ตายไปแล้วเนี่ย ก็เลยได้คำตอบว่าอ๋อของเมืองนอกเขาก็รู้จักหลวงปู่ดูเหมือนกันเนาะหลังจากนั้นก็เลย มีกำลังใจในการสวดมากขึ้นว่าเออ พวกวิญญาณคงจะเห็นแสงบุญบารมีของพ่อก็เลยทีนี้ก็เลย เหมือนจะแบบมาน้อมรับมากขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนอพาร์ตเมนต์ที่ดิฉันอยู่เนี่ยค่ะก็ ก็มีแต่ฝรั่งเนาะไม่มีเอเชียเลยตรงตึกนี้ก็มีดิฉันเป็นเอเชียอยู่คนเดียวก็เลยสวด ทุกวันสวดทุกทุกตอนแรกๆมามัน เหมือนประมาณว่าวิญญาณเขาก็คงไม่รู้นะคะเขาก็ไม่ค่อยน้อมเท่าไหร่หลังจากนั้นมาที่เราสวดนานเข้านานเข้านานเข้า ก็เลยเหมือนประมาณว่าตอนที่เริ่มสวดช่วงเนี้ยเหมือนกับว่า เรารู้สึกได้ว่าเขาน่ะมาน้อมรับเอาด้วยการแบบขนหัวลุกขนหัวตั้งหรือว่า มีจิตอาวรณ์วันไหนที่เราไม่ได้สวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รับรู้ได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็เลยแบบ เอ่อก็เลยเข้าใจว่าเออนะมันก็ยังเป็นประโยชน์กับเขาอยู่มันไม่แปลกเลยนะคะถ้าเขาจะไม่น้อมรับเอาเพราะว่าอะไรเพราะว่านิสัยฝรั่งเป็นคนที่หัวแข็งแล้วก็หัวดื้อรั้นคือไม่ไม่ค่อยน้อมอะไรง่ายๆ และแล้วมีหนำซ้ำเราเป็นศาสนาพุทธ เออเราเป็นสายเราเป็นศาสนาพุทธเราไม่ใช่ศาสนาเขาเขายิ่งจะไม่น้อมเลยจริงๆแล้วฝรั่งก็จะไม่ค่อยเคร่งครัดกับ ศาสนาสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้างที่เข้าโบสถ์แบบเคร่งครัดแต่ว่าส่วนมากแล้วเขาจะไม่ค่อยมาทางศาสนาสักเท่าไหร่แม้กระทั่งไม่ใช่ศาสนา แม้กระทั่งศาสนาเขาเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ ลงลึกเท่าไหร่นี่ เอ่อทีนี้ยิ่งเราเป็นพุทธเนาะเขาก็เลยไม่ไม่ค่อยจะสนใจเมื่อตายไปแล้วก็เป็นวิญญาณที่ดื้อรั้นเป็นวิญญาณที่ ที่ที่หูบ้านเราจะเรียกว่าอะไรหัวแข็งหรือเปล่าคะก็คือ นั่นแหละค่ะแต่ว่าสิ่งที่ที่เห็นเห็นเห็นแล้วแบบนั่นที่สุดก็คือวิญญาณเด็กวิญญาณเด็กที่นี่เขา เขาจะเหมือนแบบง่ายกว่าคือเด็กมันบริสุทธิ์นะนะคะคือเขาจะน้อมรับง่ายกว่าแล้วเขา ก็มา ขอส่วนบุญหรือว่ามาน้อมอะไรอย่างเงี้ยจะมากกว่าวิญญาณของคนที่โตคนที่แก่ๆคนที่แบบโตแล้วที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องนี้แหละค่ะที่บอกว่าเออวิญญาณในเมืองนอกก็รู้จักหลวงปู่ดู่เนาะก็เลย ถ้าใครที่อยู่เป็นสายหลวงปู่ดู่ที่อยู่ฝั่งยุโรปหรือฝั่งไหนๆก็ตามนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เมืองไทยแล้วเมืองไทยยังมีคนสวดเยอะแต่ว่าเมืองนอกก็ไม่แน่ใจว่ามีใครสวดที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าเราเป็นสายหลวงปู่ดู่ก็ขอให้ช่วยกันสวดเนาะแล้วก็ มีจิตเมตตากับเขาเนาะเราก็ไม่รู้ว่า บางทีมันเป็นสิ่งที่น่าสงสารเนาะค่ะบางทีเขาออกจากร่างโดยการเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยอืม <laughs> พูดไปแล้วจะร้องไห้โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วเนาะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยววันใหม่เราจะมาเล่าในเรื่อง จิตรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ขอให้ทำบุญทำทานร่วมกันไปเนาะเกิดชาติหน้าจะได้เจอกันและช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกันนะคะ